สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทุกๆ คนจ้า มื้อนี้ก็มาทักมาทายทุกคนเนาะ มื้อนี้วันพฤหัสเนาะทุกคนจ้า สามีหยุดงานจ้ะ หยุดงานเนาะ off for work สามีหยุดงาน พาข้อยไปหาหมอนั่นเองเนาะจ้ะทุกคนจ้า มื้อนี้วันที่ 22 เนาะ เป็นมื้อนัดหมอของข้อยเนาะทุกคน ประมาณบ่าย 3 ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ข้อยห่อข้าวเหนียวไก่อบมากินพร้อมจ้ะทุกคนจ้า กินข้าวก่อนสิไปตรวจก็ได้เนาะ อยู่นี่บ่มีปัญหาจ้ะ ก่อนสิตรวจเลือดตรวจหยังนี่ก็กินคงกินข้าวได้ตามปกติ แดดค่อนข้างจะร้อนเด้อทุกคนมื้อนี้ แดดค่อนข้างจะร้อนเนาะ อยู่ฟีนิกซ์ประมาณ 100 กว่าองศาฟาเรนไฮต์เนาะ ประมาณ 30 กว่า ร้อนจ้ะ สงสารแต่คนขับรถ ขาก็เจ็บ ขาก็เจ็บ ต้องขับรถพาเมียมาหาหมออีกจ้ะทุกคนจ้ะ ตะลิโตนเนาะ ตะลิโตนผัว แทนที่จะได้พักผ่อนน่ะนะ กลับต้องมาขับรถให้เมียไปหาหมอ แล้วก็มื้อนี้ได้ไปหาหมอแล้วเนาะทุกคน ข้อยก็สิไปร้านเอเชียนำจ้ะ ไปซื้อแนวกิน แนวอยาก แนวอยู่ อาหารบ้านเฮาน่ะ ไปเดือนละเทื่อจ้ะ ไปซื้อเดือนละเทื่อแค่นั้น บ่ได้ซื้อหลายดอกทุกคนจ้ะ ซื้อแต่บักหุ่งอะนะ บักหุ่งขาดบ่ได้เนาะ ส้มตำอะนะ ขาดบ่ได้ แล้วก็สิซื้อปลาร้ามาไว้ตำส้มตำ มื้อเช้าจ่ม จ่มว่าเจ็บขา Your leg still pain? Your leg still pain?
Yep. A little bit.
ขาเจ็บนิดหน่อยว่าซั่น ถอดอันนั้นออกเลยจ้ะทุกคนจ๋า ถอดแนวพันขาออกแล้ว ก็ใส่ถุงน่องเอานะจ้ะ มาทักมาทายทุกคนจ้า บอกกล่าวเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เติมน้ำมันจ้ะทุกคน เติมน้ำมัน น้ำมันลิตรละ 3 เหรียญ 89 เซนต์นะจ๊ะ แพงมากน้ำมัน พนักงานเช็ดกระจกรถ ถึงแล้วจ้า ร้านเอเชีย เข้ามาก็เจอนี่จ้า มังคุด แพงแพง 13 เหรียญจ้าทุกคนจ้า เนี่ยเป็นผลไม้แถบเอเชียของเฮาเบิดเลยจ้า ทุกคนจ้า แวะร้านเอเชียก่อนสิไปหาหมอนะจ๊ะทุกคนจ๋า หมอนัดบ่าย 2 จ้ะ แต่ว่ามาฮอดบ่ายโมงนิดๆ เนาะ ก็เลยแวะมาร้านเอเชียก่อนจ้า เนี่ยเจอทุเรียนหน่วยงามๆ แต่ว่าพาวละ 15 เหรียญเนาะจ้าทุกคนจ๋า แพงแพง
Bamboo. 3.99 per pound. This one. Nobody's buying them, that's why. Here, this one's good.
Okay. Put in the bag. See in the bag over there. มาเบิ่งในโซนผักจ้าทุกคนจ๋า สามีกะเลือกบักหุ่งให้เมียเนาะจ้า เลือกเบิ่งตัวใดเหี่ยวบ่เหี่ยวเนาะทุกคนจ๋า เนี่ย ก็สิมีขายหลายอย่างเลยจ้าทุกคนจ๋า ผักแถบบ้านเฮาเบิดเลยจ้า โซนนี้เนาะ มีผักต่างๆ ให้เลือกซื้อจ้าทุกคนจ๋า หลายชนิดหลายอย่างเลยจ้ะเนี่ย มีฮอดพริก บักเขือ บักถั่วเนาะจ้ะ แต่ว่าบักถั่วมันเหี่ยวแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ข้อยก็เลยบ่ซื้อร้านนี้เนาะทุกคน เนี่ยมีเห็ด มีหยัง มีต่างๆ เห็ดหลายชนิดให้เฮาเลือกซื้อจ้ะทุกคนจ๋า ย้อนกลับไปจ้ะ สามีก็เอาบักหุ่งใส่ถุงให้เมียจ้ะทุกคนจ๋า นี่มีหน่อไม้สดพร้อมเด้อจ้า แต่ว่าก็บ่อยากซื้อหน่อไม้สดมาปานใดเนาะทุกคนจ๋า เพราะว่าหัวเดียวก็คือสิกินบ่เบิดหั้นนะจ้ะ ก็เลยบ่อยากซื้อมาเนาะ มีบักเขือ มีบักพร้าว แล้วมาพ้อปูม้าสดจ้าทุกคนจ๋า ข้อยบอกสามีว่าซื้อปูม้าได้บ่ ข้อยว่าจั่งซี้ บอกว่าปูม้าเบิ่งบ่ดีเลย เบิ่งสุขภาพบ่ดีเลย เพิ่นว่าปูม้า ข้อยก็เลยบ่ได้ซื้อปูม้าสดมาจ้าทุกคนจ๋า เดินมาเจอตีนไก่พร้อมจ้า ร้านนี้มีฮอดตีนไก่ขายด้วยจ้า ตีนโปมๆ ตีนใหญ่ๆ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกผัก พวก เว้าผิดจ้าทุกคนจ๋า พวกปลาแล้วก็พวกเนื้อสดต่างๆ เนาะจ้าทุกคนจ๋า มีฮอดตับ มีฮอดเลือดขายเนาะ มาเบิ่งในส่วนอาหารแช่แข็งจ้าทุกคนจ๋า เนี่ยอยู่ในตู้นี่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวให้เลือกเนาะจ้าทุกคนจ๋า ข้อยก็ได้ข้าวต้ม มัดมาถุงหนึ่งเนาะจ้าทุกคนจ๋า 5-6 เหรียญกว่าบาท สามีเมื่อยจ้าทุกคนจ๋า นั่งรอแล้ว
ถึงแล้วจ้าทุกคนจ๋า หาหมอกันจ้า ไปเปิดประตู close they say.
Open at 2.
จับพริกแล้วจ้าทุกคนจ้า Be careful.
I never get bothered by these.
Yeah.
They never bother me, ever. Yeah, I just touched one, it doesn't even have to be hot. There's the hot pepper.
พริกจ้า
Habanero.
Yeah. มาเอเชียอีกร้านหนึ่งจ้ะทุกคนจ้า ฝรั่งเอาพริก That's enough.
Get rid of the bad ones. Some of them anyway. There's a lot of bad ones in here.
มีพริกแบบเม็ดก็มีเนาะ แบบแห้งนะจ๊ะทุกคนจ๋า ข้อยเอาแบบสด ร้านนี้ก็มีให้เลือกหลายอย่างอยู่เด้อจ้าทุกคนจ๋า เดี๋ยวข้อยพาทุกคนย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งบักถั่ว อยากได้บักถั่วเนาะ เออ นี่บักถั่วนี่จึงงามจ้ะทุกคนจ๋า ถั่วสวยมาก เนี่ยเพิ่งแบบว่า เก็บมาสดๆ ใหม่ๆ ถั่ว เอาสักมัดหนึ่ง กระท้อนดองจ้ะทุกคนจ๋า แพงมาก อยากกินอยู่เด้ แต่ว่าแพง เบิ่งแหน่ 9 เหรียญกว่าบาท 10 เซนต์ 10 เหรียญ 300 300 กว่า 340 นี่ปลาแห้ง ปลาแห้งก็มี 10 เหรียญ โอ้ แพงเนาะทุกคนจ๋า มาม่า มีแนวที่ข้อยกินบ่ ไม่มีจ้ะทุกคน ข้อยได้เส้นนี้ไปแล้วเนาะ ซื้อเส้นนี้ไปห่อหนึ่ง มีแบบของสดนำนะจ๊ะทุกคนจ๋า มีของสดด้วยเนาะ ข้อยพาไปเบิ่งข้าวโพดต้มจ้ะทุกคน เขามีข้าวโพดต้มขายพร้อมเด้อ มีแบบของหวานบ้านเฮาพร้อม มีของวงของหวานเนาะ มีฮอดข้าวหมากเด้อ นี่ข้อยอยากได้ข้าวโพดต้ม มีข้าวโพดต้มให้เราซื้อด้วยนะ จักบาทบุล่ะนี่ทุกคนจ๋า ข้าวโพดต้ม เขาบ่ติดราคาไว้ กี่บาทเนี่ย ซาลาเปาก็มี ชานมจ้ะทุกคนจ๋า ชานมไข่มุก มาฟีนิกซ์ข้อยต้องสั่งกินเนาะ ชานม
You got pad thai, what's your vegetable? Or what's your protein? Chicken?
Chicken. Tofu. สามีสั่งข้าวผัดเนาะ Yeah. ข้อยสั่งผัดไทยจ้ะทุกคนจ๋า ข้าวผัดเต้าหู้เนาะ
You think I'm movie of yourself eating?
Okay.